เมื่อมีคนมากรอกข้อมูลใน Google Form ให้นำข้อมูลจาก Google Form มากรอกยังแบบฟอร์มที่เราออกแบบเอาไว้อัตโนมัติ แล้วทำการเซฟเป็นไฟล์ PDF ส่งกลับไปให้ผู้กรอกทางอีเมล และให้ทำการส่งการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน Line เพื่อแจ้งว่าอีเมลดังกล่าวได้กรอกข้อมูลสำเร็จแล้ว นี่คือเวิร์กช็อปที่เราจะทำกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ พบกับผมประภัส ศรีนนตรี กับช่อง BrilliantPy นะครับ ช่องที่จะพาทุกคนก้าวเข้าสู่โลกของนักพัฒนาไปด้วยกันนะครับ ก็อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ วันนี้เวิร์กช็อปของเราก็จะเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะเข้าไปที่ Google Drive ก่อนนะครับ เพื่อสร้างพื้นที่ในการเก็บข้อมูลทั้งหมดนะครับ ผมจะสร้างไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Form นี้นะครับ ผมจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่หนึ่งโฟลเดอร์นะครับ ตั้งชื่อว่า test cat สอง นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ และจะทำการสร้าง Google Form ขึ้นมา หนึ่ง ชุดนะครับ ในส่วนของ Google Form เราจะทำการกรอกข้อมูลให้เหมือนกับหัวข้อตามนี้นะครับ ผมจะตั้งชื่อฟอร์มก่อนนะครับ ชื่อตรงนี้กับชื่อตรงนี้จะต้องเหมือนกันนะครับ เป็นวรรคอะไรต้องเหมือนกันหมดนะครับ ผมจะนับก่อนว่ามีกี่หัวข้อนะครับ หนึ่ง สอง สิบสาม อันนะครับ ผมจะแอดอันนี้มาก่อนผมจะทดสอบโดยการที่จะใช้ทุกแบบของแบบฟอร์มเลยนะครับ เพื่อให้เห็นว่า output ที่ได้จะเป็นยังไงนะครับอ่ะคราวนี้นะครับ ในส่วนของ Google Form ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตั้งชื่อให้ตรงกับแบบฟอร์มจริงที่เราจะทำต่อมานะครับ ให้เรากลับไปที่โฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ และทำการสร้าง Google Slide ครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก Google Slide ครับ หลังจากนั้นให้เราทำการลบส่วนนี้ออกให้หมดนะครับ เราจะไม่ได้ใช้ส่วนนี้เราจะสร้างเองนะครับ และไปที่ไฟล์แล้วก็ตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ เราจะต้องตั้งค่าหน้ากระดาษให้เลือกเป็นกำหนดเองนะครับ ตั้งเป็นขนาด เอ สี่ นะครับ ยี่สิบเอ็ดคูณยี่สิบเก้าจุดเจ็ด จะได้ เอ สี่ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็คือในส่วนนี้นะครับแบบฟอร์มของเราเราที่เรามีอยู่เราจะต้องทำการแปลงจากไฟล์ PDF หรือว่าไฟล์ Word อะไรก็ตามนะให้เป็นไฟล์รูปภาพนะครับเนี่ยผมทำเป็นไฟล์ JPEG เอาไปแล้วนะครับแล้วก็ให้มาทำการแทรกรูปภาพนะครับ อ่าแล้วก็ทำการจัดให้เต็มนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำการซูมเข้าไปเพื่อให้ทำงานง่ายขึ้นนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เรามาคลิกตรงกล่องข้อความนี้นะครับ ได้ทำการ วาดกล่องข้อความลงไปนะครับยังตำแหน่งที่เราต้องการจะกรอกข้อมูลนะครับแล้วก็พิมพ์เครื่องหมายแบบนี้นะครับพร้อมกับใส่ชื่อหัวข้อนะครับชื่อหัวข้อตรงนี้จะต้องตรงกันกับชื่อหัวข้อในแต่ละส่วนตรงนี้นะครับเพื่อจะทำการดึงข้อมูลมาใส่นะครับ เว้นวรรคอะไรต้องเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับสามารถเปลี่ยนฟอนต์อะไรได้หมดนะครับ ตั้งเป็นกึ่งกลางก็ได้นะครับ แล้วแต่เราออกแบบเลย หลังจากนั้นนะครับก็ สามารถมาคลิกตรงขอบขอบนี้นะครับ คือถ้าเกิดมันเป็น cursor แบบนี้ก็มาคลิกตรงเส้นกรอบตรงนี้นะครับ เพื่อเลือกวัตถุนี้นะครับแล้วก็กด Ctrl ค้างไว้นะครับ เพื่อ Copy นะครับ เดี๋ยวผมจะ Copy มาให้ครบทุกส่วนก่อนนะครับ กด Ctrl ค้างไว้นะครับ กด Ctrl ค้างแล้วก็คลิกเมาส์ลากลงมานะครับ เดี๋ยวคำผมจะไปเปลี่ยนทีหลังนะครับผมจะก๊อปมาให้หมดก่อน ความยาวของกล่องนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราสร้างไว้สั้นเกินไปแล้วข้อมูลที่กรอกมายาวมันก็จะไหลลงมาข้างล่างเพราะฉะนั้นก็ต้องออกแบบให้ดีนะครับ ผมจะเริ่มเปลี่ยนชื่อให้ตรงนะครับ ในส่วนของฟอร์มนี้นะครับก็คือพวกชื่อสกุลอะไรพวกนี้ผมต้องการให้ชิดซ้ายเอาไว้ครับเพราะฉะนั้นส่วนพวกนี้ก็จะไม่ได้ตั้งอะไรครับส่วนวันที่กับเวลานี่ผมต้องการให้มันมาอยู่ตรงกลางนะครับเพราะฉะนั้นก็เลือกตรงขอบนะครับเลือกทางวัตถุแล้วก็ เลือกกึ่งกลางแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของ Google Slide ก็จะเสร็จประมาณนี้นะครับเซฟก็จะเป็นรูปก้อนเมฆเครื่องหมายถูกนี่คือเซฟเสร็จแล้วครับ ก็ตั้งชื่อหน่อยแล้วกันนะครับ ผมจะตั้งชื่อให้ตรงกันให้หมดนะครับ โอเคครับคราวนี้นะครับให้เรากลับมาที่ Google Form นะครับกดไปที่การตอบกลับครับแล้วก็คลิกไปที่สร้าง Spreadsheet นะครับก็สร้าง Spreadsheet ใหม่ไปเลยนะครับซึ่ง Spreadsheet เนี่ย ก็จะถูกสร้างมายังตำแหน่งเดียวกับที่ Google Form อยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันละ ผมก็จะไม่ได้แก้ path อะไรนะครับก็กดสร้างได้เลย อ่ามันก็จะเด้งมาแบบนี้นะครับซึ่งจะเห็นว่าชื่อด้านบนเนี่ยมันก็จะเป็นตรงกันกับ หัวข้อตรงนี้ทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นครับให้เรามาที่ส่วนขยายครับ แล้วก็มาที่ส่วนเสริม แล้วก็ดาวน์โหลดส่วนเสริมนะครับ อ่าก็โหลดตัว AutoCAD นะครับ อ่าผมจะลบอันเดิมของผมก่อน อ่าก็กดติดตั้งนะครับ ก็จะมี pop-up ขึ้นมาให้เราลงชื่อ Gmail ของเรานะครับ ก็กดเข้าไปได้เลย ก็จะมีการขอ permission นะครับ กดอนุญาตครับ รอสักครู่นะครับ ก็เรียบร้อยครับ กดเสร็จสิ้นครับ แล้วก็ปิดไปเลย ขั้นตอนต่อมาให้เราไปที่ส่วนขยายครับ ไปที่ส่วนเสริม แล้วก็ไปที่ AutoCAD หลายบางคนอาจจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็อาจจะไม่เหมือนกันไม่เป็นไรนะครับ ก็คือหาตรง AutoCAD นะครับ แล้วก็กด Open นะครับ หรือบางคนอาจจะเป็น Launch หรือบางคนอาจจะเป็นคำว่าเปิดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็กดได้เลย กด New Job ครับ ตั้งชื่อครับ กด Next ครับ ในส่วนนี้นะครับเราจะเลือก Template ก็คือตัว Google Slide ที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้นะครับ กด From Drive ครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเพิ่งสร้างมันก็จะอยู่อันดับต้นๆเลยครับเนี่ยก็ดูชื่อได้เลย เลือกแล้วก็กด Select นะครับ กด Next ครับ รอสักครู่ครับ กด Next ครับ เนี่ยนะครับก็คือจริงๆแล้วนะครับ ชื่อตรงนี้มันอาจจะไม่ต้องตรงกับพวกนี้ก็ได้ เพราะว่าเราจะมา map เอา manual ตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าชื่อมันตรงกันเนี่ยมันจะ auto detect เจอกันหมดเลยนะครับ เนี่ยชื่อสกุลอีเมลเราก็ไล่เช็คดูนะครับ เนี่ยนะครับก็จะเห็นอยู่ สอง จุดที่ไม่ขึ้นนะครับ ก็คือตารางตัวเลือกหลายข้อกับตารางกริดช่องทำเครื่องหมายนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็คือ ผมจะปิดไปก่อนก็ได้ คราวนี้ให้เรามาดูตรงคอลัมน์ของ Google Sheet นะครับ เราจะเห็นว่าในส่วนของแต่ละส่วนเนี่ยมันก็จะมีส่วนละคอลัมน์นะครับ แต่ว่าพวก เนี่ยพวกตารางตัวเลือกพวกนี้ครับ ตารางตัวเลือกพวกนี้มันจะขึ้นมาเป็นข้อละ ข้อละคอลัมน์เลยนะครับ เนี่ยตารางตัวเลือกหลายข้อหนึ่งนะครับ เนี่ยอันนี้เราตั้งสามข้อมันก็จะมีสามคอลัมน์ เพราะฉะนั้นก็คือเมื่อเวลาเราเลือกก็คือเดี๋ยวผมจะเข้าไปในส่วนขยายเหมือนเดิมนะครับ กด New Job ครับ ทำเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับ Next ครับ From Drive เลือก Google Slide นะครับ ที่เราสร้างมาเมื่อสักครู่นี้ กด Select ครับ รอโหลดสักครู่กด Next ครับ อ่าแล้วก็มาดูตรง Map นะครับ ก็จะ Map ตรงกันหมด ในส่วนนี้นะครับก็คือจะเห็นว่าเราก็จะเลือกได้แค่อันเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือสำหรับวิธีนี้จะยังไม่ support นะครับ ถ้าเกิดทำแบบปกติแบบนี้ครับ ใช้ AutoCAD อย่างเดียวนะครับ จะไม่สามารถใช้ร่วมกับตารางตัวเลือกหลายข้อกับตารางกิจช่องทำเครื่องหมายได้นะครับ เพราะว่ามันจะเลือกมาได้หัวข้อเดียว ก็อาจจะต้องไปประยุกต์เพิ่มเติมกันนะครับ กด next ครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนการ export ไฟล์แล้วนะครับว่าเมื่อผู้ใช้กรอก Google Form ปั๊บเราจะเซฟเป็น PDF เนี่ยเราจะตั้งชื่อเป็นอะไรนะครับ ผมก็จะตั้งชื่อเป็นเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ type เป็นจะเป็น Google Slide เหมือนเดิมหรือว่าจะเป็น PDF เราก็เลือกเป็น PDF นะครับ ในส่วน output as ก็คือเราจะใช้เป็น multiple output นะครับ กด next ครับ Choose destination ก็เอาไว้ที่เดียวกันเลยนะครับ กด next ได้เลย Add dynamic folder นะครับ เป็น optional ก็ไม่ต้องสนใจกด next ได้เลยนะครับ จะ merge condition ไหมก็ไม่ครับ กด next ได้เลย ต้องการจะแชร์ไฟล์นี้หรือไม่ เราต้องการจะแชร์นะครับ แล้วก็แชร์เป็นไฟล์ PDF นะครับ ยอมให้ผู้เขียนร่วมกันแชร์ซ้ำได้ไหมนะครับ ก็กด yes นะครับ ให้แชร์ซ้ำได้ ตัวนี้ก็ไม่ใช้ครับ ใช้ no ไป คราวนี้มาในดูในส่วนของ Gmail แล้วนะครับ to นะครับ เราสามารถกดตรงนี้ดูได้นะครับว่าเรามีพารามิเตอร์อะไรบ้างนะครับ เราก็จะเป็น to email นะครับ เดี๋ยวผมลบออกก่อน ลากไม่ได้ พิมพ์แบบนี้ได้นะครับ อันนี้จะเป็นส่งไปยังใครนะครับ ก็คือไปดึงข้อมูลมาจากในส่วนของอีเมลที่ user กรอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อหัวข้อของอีเมลนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นข้อมูลข้างในนะครับ สามารถพิมพ์แบบนี้ได้นะครับ ก็จะเป็น hello แล้วก็ตามด้วยชื่อสกุลที่ผู้ใช้กรอกมาจากตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ กด next ครับ ต้องการให้ทำการส่งไฟล์ PDF เนี่ยเข้าเมล โดยใช้อะไรเป็นตัว trig นะครับ ก็คือ run form trigger ก็คือเมื่อมีการส่งฟอร์มนะครับ ก็กด yes นะครับ กด yes ครับ มันจะรันได้ สอง อย่างก็คือจะให้ทำการส่งเมื่อมีผู้กรอกฟอร์มหรือว่าตามเวลานะครับ ซึ่งเนี่ยถ้าเกิดตามเวลาเราก็จะบอกได้ว่าให้ส่งทุกชั่วโมง สอง ชั่วโมงอะไรก็ว่าไป แต่ในที่นี้เราจะไม่ได้ใช้นะครับ กด save ครับ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด run job ได้เลยนะครับ เมื่อเรากด run job ก็กดปิดไปได้เลยนะครับ ให้เราเลื่อนมาด้านขวาสุดเราก็จะเห็นลักษณะแบบนี้ครับ จะเป็น merge doc นะครับ ก็คืออันเนี้ยก็คือตัว AutoCAD ของเรากำลังทำงานแล้วนะครับ คราวนี้นะครับเราก็จะมาทำการกรอกฟอร์มนะครับ กดไปที่รูปลูกตานะครับ ผมจะกดส่งแบบฟอร์มนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะไปเปิดรออยู่ที่ Gmail นะครับอ่ะตอนนี้คือล่าสุดแล้วนะครับ ผมจะกดส่งฟอร์มนะครับ อ่ะกลับมาดูที่ Gmail เรานะครับ รอสักครู่นะครับ อ่าก็จะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าข้อมูลก็จะถูกดึงมาแบบนี้นะครับ ชื่อที่เรากรอกไปเมื่อสักครู่นะครับ อีเมลคำตอบสั้นๆ ทุกอย่างนะครับ จะถูกกรอกมาหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเราสร้างแบบฟอร์มไว้สั้นนะครับ มันก็จะลงมาบรรทัดใหม่แบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จบในส่วนแรกนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะนำข้อมูลที่ user กรอก Google Form นะครับ เอาไปใส่ในฟอร์มที่เราออกแบบเอาไว้นะครับ แบบอัตโนมัติ แล้วก็ทำการกรอกข้อมูล แล้วก็เซฟเป็น PDF ส่งกลับไปให้ผู้กรอกนะครับ ต่อมานะครับ เราจะทำใน part ที่ สอง ก็คือเราบอกว่าเมื่อผู้ใช้กรอกเนี่ย นอกจากจะได้ PDF กลับมาเข้าอีเมลตัวเองแล้วเนี่ย ให้ทำการแจ้งเตือนไปที่แอปพลิเคชัน Line ด้วยว่า User เนี้ยกรอกไปแล้ว อาจจะเป็นกลุ่มรวมก็ได้นะครับ ก็คือส่งไปว่าคนคนนี้ได้กรอกข้อมูลแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเราก็จะมาทำในส่วนของ Google Script นะครับ กดที่ สาม จุดตรงนี้แล้วก็โปรแกรมแก้ไขสคริปต์นะครับ ในส่วนของโค้ดก็เข้าไปที่เว็บ brilliantpy dot com นะครับ ในเมนูบทความก็จะมีกรอก Google Form แล้วสรุปเป็น PDF ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย ก็เลื่อนมานะครับ นี่เป็นโค้ดนะครับ ก็กด Copy ได้เลยนะครับ หนึ่งครั้ง แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ ลบตรงนี้ออกด้วยนะครับ ผมกด Ctrl V นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อให้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ก็เหมือนเดิมครับ สไตล์การเขียนโค้ดของเราก็จะมีตรง editable นะครับ ก็คือส่วนเนี้ยที่เราแก้ได้นะครับ ในส่วนแรกก็คือ ไอ ดี ของฟอร์ม เราก็มาที่ Google Form ของเราทำการก๊อปตั้งแต่หลังคำว่า d slash นะครับ มาจนถึงก่อน edit เหมือนเดิม copy มาเลย แล้วก็ทำการกดลบนะครับ แล้วกด Ctrl V นะครับ เพื่อวาง ต่อมาโทเค็นนะครับ ไปเอามาจาก Line Notify นะครับ พิมพ์ Line Notify นะครับ ใครที่ยังไม่สมัครก็ทำการสมัครให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนผมสมัครแล้วผมก็จะเข้าสู่ระบบได้เลย แล้วก็กดตรงนี้นะครับ หน้าของฉันนะครับ คราวนี้ก็ทำการสร้างกลุ่มนะครับ คราวนี้มาดูที่มือถือเรานะครับ ผมจะสร้างกลุ่มใหม่นะครับ กดที่เครื่องหมายบวกเพื่อนตรงนี้ สร้างกลุ่มนะครับ ก็คือเราต้องเลือกเพื่อนที่ชื่อ Line Notify ด้วยนะครับ คนนี้จะเป็นคนส่งข้อมูลทุกอย่างมาให้เรานะครับ แล้วก็จะเลือกเพื่อนคนอื่นก็เพิ่มไปได้เลย อันนี้ผมจะเลือก Line Notify คนเดียวนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อกลุ่มนะครับ แล้วกดสร้างครับ อ่าเราก็จะได้กลุ่มมาแล้วนะครับ คราวนี้นะครับมาถึงตรงนี้ผมจะกด refresh หนึ่งครั้งนะครับ เพราะไม่งั้นจะไม่เจอกลุ่มที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ ทำการออกโทเค็นครับ เลือกกลุ่มเมื่อกี้นะครับ test cat นะครับ ใส่ชื่อโทเค็นนะครับ กดออกโทเค็นครับ ก็ทำการคัดลอกนะครับ โอเคครับ มาตรงนี้นะครับ ก็ทำการวางลงไปนะครับ ผมจะกดลบก่อนนะครับ แล้วกดวางนะครับ อ่ะ คราวนี้นะครับ มาดูในส่วน editable บ้าง แบบฟอร์มเราก็กรอกไปแล้วนะครับ โทเค็นก็ได้มาจาก Line Notify เมื่อสักครู่นี้นะครับ name sender column นะครับ ก็คือชื่อของคอลัมน์ที่เป็นอีเมลนั่นแหละครับ ก็คือในส่วนนี้ถ้าเกิดใครพิมพ์อีเมลหรือจะเป็นภาษาไทยอะไรก็ตามนะครับ ก็มาแก้ตรงนี้นะครับ มาแก้ตรงนี้ให้ตรงกันนะครับ เพราะว่าในโค้ดก็จะดึงชื่อหัวข้อนะครับ แล้วก็จะเอาข้อมูลข้างใน ซึ่งก็คืออีเมลที่ผู้ใช้กรอกนะครับ มาใช้งานต่อไปนะครับ ก็คือจะแจ้งว่าอีเมลเนี้ยทำการส่งข้อมูลแล้วนะครับ คราวนี้ก็คือต่อมา m content ก็คือเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ในที่นี้ผมจะให้เมื่อมีคนกรอกฟอร์มปุ๊บผมจะดึงข้อมูลอีเมลของเขานะครับ แล้วก็ตามด้วยคำว่าส่งข้อมูลสำเร็จนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยจะแจ้งเตือนมาประมาณว่าเมลนี้ส่งข้อมูลสำเร็จอะไรประมาณนี้ ซึ่งคำว่าส่งข้อมูลสำเร็จเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนเป็นคำอะไรก็ได้นะครับ ในส่วนแก้ไขก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเลื่อนลงมาอยู่ในส่วนบรรทัดที่ ยี่สิบแปด ก็จะเห็นว่าผมเขียนว่า editable format content นะครับ ก็จะเห็นว่า sender ในที่นี้ sender เนี่ยจะเป็นอีเมลนะครับ ก็คือดึงมาจากที่ผู้ใช้กรอกในส่วนนี้ครับ ในส่วนนี้ แล้วก็บวกก็คือเหมือนกับเอาตัวอักษรมาเรียงต่อกันนะครับ ก็คือผมจะเอาอีเมลมาต่อด้วยเครื่องหมายจุดตรงนี้นะครับ เนี่ยอีเมลตามได้วรรคแล้วเครื่องหมายจุดเครื่องหมายวรรคนะครับ แล้วก็ตามด้วย m content m content ก็คืออย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือคำคำนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะมาเพิ่มคำอะไรก็มาแก้ตรงบรรทัดนี้ได้นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว ผมก็จะมาสร้าง trigger นะครับ เพื่อให้แจ้งเตือนมายัง ไลน์อัตโนมัติทุกครั้งที่มีการกรอกแบบฟอร์มนะครับ เป็นอะไรสักครู่นะครับอาจผมยังไม่ได้เซฟนะครับ กดเซฟก่อน กลับมาที่ trigger ใหม่นะครับ เพิ่ม trigger ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีฟังก์ชันเดียวอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เลือกเป็น head เหมือนเดิม จากฟอร์มเหมือนเดิม ตรงนี้เมื่อส่งฟอร์มนะครับ แล้วกดบันทึกครับ ตอนกดบันทึกตรงนี้ มันจะขึ้นเนี่ยกำลังโหลดข้อมูลอาจจะใช้เวลาสักครู่นะครับ เดี๋ยวมันจะต้องเด้งหน้าต่างเพื่อขอ เนี่ยมันจะเนี่ยให้สิทธิ์สคริปต์ไม่สำเร็จนะครับ อะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมจะกดบันทึกนะครับ เพื่อมันจะเด้ง pop-up ขึ้นมาเพื่อขอ authentication นะครับว่าเราจะยอมรับความเสี่ยงในการเขียนโค้ดไหมอะไรประมาณนี้นะครับ กดเมลเรานะครับ เนี่ยยังไม่ได้ยืนยันนะครับ กดขั้นสูงแล้วก็ไปที่ไม่ปลอดภัยนะครับ แต่เราเขียนโค้ดเองนะครับ ปลอดภัยอยู่แล้ว กดอนุญาตครับ โอเคครับ รอสักครู่ครับ trigger ก็จะสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคราวนี้ ผมจะทำการทดสอบนะครับ ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ควรจะได้ก็คือเมื่อผมกรอกฟอร์มอันนี้เสร็จ เมื่อกดส่งแบบฟอร์มปั๊บหนึ่งคือตรง Gmail ของผมเนี่ยจะต้องจะต้องได้ PDF ไฟล์มาหนึ่งไฟล์นะครับ พร้อมกันนั้นในกลุ่มนี้จะต้องทำการแจ้งเตือนมาว่าอีเมลที่กรอกเนี้ยส่งข้อมูลสำเร็จนะครับอ่ะผมจะกดส่งฟอร์มนะครับอ่าโอเคครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของอีเมลกันก่อนนะครับ รอสักครู่นะครับ อ่าก็มาแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยชื่อหัวข้อเมลก็ตามที่เรากรอกไปเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีชื่อ content ก็คือ hello ตามด้วยชื่อที่เรากรอกนะครับ พร้อมกับมีการส่ง PDF ไฟล์นะครับ เนี่ยชื่อไฟล์ตามที่เรากรอกเลย ข้อมูลทุกอย่างตรงนะครับ โอเคครับ คราวนี้มาดูในส่วนของ Line บ้างนะครับ อ่ะผมจะกดเข้าไปดูครับ ก็มีการจะแจ้งมาตามนี้นะครับว่าเมลนี้นะครับ ตามด้วยคำว่าส่งข้อมูลสำเร็จนะครับ ตามที่เราดีไซน์ระบบเอาไว้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ